การเช็คพอร์ตคอมนะครับว่าเออเครื่องตัดอะมันอยู่คอมไหนให้มาที่ Start ครับ แล้วก็คลิกขวาที่ My Com นะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือก Manage นะครับ Manage เสร็จแล้วก็ไปที่เอ่อ Device Manager ครับผม อ่า แล้วก็ไปที่พอร์ตตัวเนี้ยครับ อ่า นี้ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าเรายังไม่ได้ลง driver นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเอ่อลง driver ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า ไปที่ driver เครื่องอะครับ driver เครื่องอ่าตัวตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ setup ธรรมดาครับผม แล้วก็ extra อ่า โอเค แล้วก็ next ถ้าเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ finish ครับ แล้วก็ อ่า มาที่พอร์ตครับ พอร์ตตรงเนี้ย อ่า พอร์ตมันจะมี ยู เอส บี serial port คลิกขวา แล้วก็เลือก property ครับ แล้วก็ port setting ปิดเปลี่ยนเป็น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย Code Control เป็น Hardware Advanced ตรงนี้ อ่า เลือกคอมอะไรก็ได้ที่มันว่างๆอยู่ครับ อ่า ผมเลือกเป็นคอมสามแล้วกัน โอเค แล้วก็โอเคอีกทีครับผม อ่า โอเค ทีนี้จริงๆ มันต้อง restart คอมก่อนนะครับ อ่า โอเค แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ scan for hardware change อ่า มันจะได้จำค่าพอร์ตนะครับ อ่า แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเราสั่งออกก็สั่งออกที่คอมสามอะครับ อันนี้คือตั้งพอร์ต เอ่อ เครื่องตัดซิกเกอร์นะครับ